จับไปแล้วเริ่มจับ สารขึ้นมา ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเมนูอ่อมกบ กบสับไปแล้ว เดี๋ยว หั่นบักพริกตำกัน บักพริกแห้ง มันบ่กรอบ ส่งสิตำยาก บ่ได้คั่ว ตำใส่กันเลยกับกระเทียม ตำอีกเทื่อหนึ่ง หั่นตะไคร้ครับ <coughs> ไคร้หอมๆ ตำตะไคร้นะครับ ใช่ไป อ่อมกบนำกันครับมื้อนี้ เมนูอ่อมกบ กบนา ใส่เบ็ดมาเลยนะ บ่แม่นกบตลาดเด้อครับ น้ำปลาร้า ขาดบ่ได้ ปลาเตรียมไว้ยังไง เครื่องเทศเอาตำเลย ใส่ใบมะกรูด เทียม พริก คั่วจักหน่อยครับ คั่วให้หอมเลย คั่วกบสุกซะก่อน มันบ่คาว กบบ่ทันสุก เอาน้ำใส่มันสิคาว อันนี้สูตรเทปอกเด้อนี่ สูตร บ่มีสูตรตายตัวครับ แล้วแต่ความถนัด ความเคยชินของไผมัน ได้บัดนี้ กบสุกแล้ว ใส่พอประมาณครับ จัดมา ใส่น้ำเดือดจักหน่อยครับ ใส่ผักมานี่ครับ ลงไป ผักก็สิมีต้นหอม ผักนางเลิศ ตู่ครับ ธรรมดาผักอีตู่นี่ใส่รุ่นหมู่แหละ แต่ว่าผมบ่ใส่พร้อมกันมันเลย อ่อม บ่ได้พิถีพิถัน จำบ่วิธีปานใด ข้าวคั่วครับ อ่อมใส่ข้าวคั่ว มันจั่งหอม เข้มข้น ผงนัวครับ ขาดบ่ได้ ลูกโดด ใส่หลายๆ เลย อ่ะ ซิมกันนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เบิ่งท่าทาง บ่ต้องซ้ำ เสิร์ฟ แซ่บ พี่น้อง มากินนำกันครับ อ่อมกบแซ่บๆ กบนาเด้อครับเด้อ นี่เด้อ